แล้วนะครับวันนี้โมตาจะทำการย่นสายไฟนะครับย่นสายไฟ วันนี้มา2คันนะครับอันนี้โนวานะครับกำลังจะไล่โซนิกก็จะไล่แล้วก็ อีกอย่างอ่ะ GPX นี้ระบบไฟ ไม่มา กล่องนอนหลับอยู่นะครับก็เลยกระตุ้นไฟหาสาเหตุอยู่ ระบบไฟชุดของ GPX 125 นี้ก็เหมือนกันเลยครับกับเวฟนะครับเหมือนกันเลยต่อในวงจรเดียวกันตอนนี้ก็เจอแล้วนะครับอาการ ระบบสายไฟมันช็อตนะครับพอเราตัดสายที่มันดับนี้ออกมาก็ ทำงานนะครับตอนนี้ไล่ไปเรียบร้อยไปที่สวิตช์กุญแจ โอเคนะครับนี่ระบบไฟเวฟเลยนะครับระบบไฟเวฟเลยสายสีโค้ดเหมือนกันเลย นะครับสีไฟเข้าก็ดำแดงนะครับ เขียว ขาวก็มาจากพัสคอยกับ น้ำเงินขาวนะครับ ตอนนี้3เส้น เส้นดำเหลืองนี่ก็ไปเลี้ยงที่คอยครับ นะครับ ตอนนี้เส้นดับ ตอนนี้ปัญหาไม่เยอะครับเรียบร้อยแล้วชุดนี้ก็จะแก้แต่ก็ ของลีดนะครับวันนี้มาเข้าเรื่องของ งานซ่อมนะครับ ช่วงนี้สายเปล่ากำลังฮิตนะครับสายซุปเปอร์คัพสายวิบาก สายแรงมาสายแรงสายแรง ขอมือกล้อง มือกล้องนี่เวลาคู่ตัดเนี่ยใส่เลยนะ กล้องตอนนี้เราจะย่นสายไฟนะครับ อันนี้จะเป็น โนวานะครับโนวาฟัดเลยนะครับมันลบใช่ไหม สายไฟท้ายก็เอาใหม่นะครับ เราจะย่นออกเอาตัวทีเบอร์10มานะครับ โอ้มีไฟด้วยสวิตช์แจมีแบตป่ะเนี่ย
นี่ครับมีแบต
รถมีแบตเน่าเลย ลืมตัดแบตนะครับเราตัดไฟกัน
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a fear.
นี่แบบพุ่มพวงมาเอามา สักหนึ่งเส้น โอ้ ไฟ ตาเราไฟหน้าสว่างเลยครับ แล้วก็ไปต่อยอดนะครับอ่ะมาต่อกันเลย ต่อให้ได้เป็นคลิป แบบนี้นะครับ Honda Nova ระบบไฟ จุดระเบิดนะครับที่ขึ้นมา นะครับจุดระเบิด3สายนะครับที่เราต่อกันในคลิปแรกๆนะครับก็จะเป็นเส้น สี ดำแดง ดำแดงมีไฟไหมสตาร์ทดิ ดูไฟนะครับไฟที่ออก ไป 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 มีไฟนะครับเส้นนี้มีไฟนะครับเห็นนะ เห็นไหมกล้องเห็นนะ
เห็นครับ
เห็นอยู่นะโอเคนะครับมีไฟ เอาดำแดงก็เข้าดำแดงนะครับเข้าดำแดงไป ต่อเข้าดำแดง ปึ๊บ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 เข้าไป แล้วก็ไปต่อรอบ ต่อไปเส้นต่อไปเป็นของ pulser coil นะครับก็ต่อตามสีเห็นไหม ต่อตามสีน้ำเงินเหลืองก็ต่อเข้าไป ครับ ต่อไปก็เขียวครับต่อเข้าไป เขียวมันอยากจะ ลองตัดสายกัน เขียวก็ต่อเข้าไป ครับเรียบร้อยครับ3เส้นครับเรียบร้อยเข้ากล่อง อันนี้พร้อมสตาร์ทแล้วนะ แล้วออกจากคอยจะเป็นเส้นดำดำเหลืองไฟมันจะ มาแรงขึ้นอีกระดับหนึ่งลองสตาร์ทดิ นั่นโอ้เห็นไหม โอเคเรียบร้อย ผมจะต่อเข้าเลยนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงเลย พร้อมสตาร์ทติดแล้วก็ดับได้ อันนี้ระบบสตาร์ทอยู่สตาร์ทครับ เรียบร้อยครับ ส่วนเส้นดำขาวนี้เราจะต่อผ่าน off run นะครับต่อสวิตช์ดับผ่านสวิตช์ off run นะครับ เอาจับไป มัดไปเลยเอาปั๊บ เอาไม่ยัง <laughs> แล้วเราจะ ตอนนี้ off นะครับเราจะ ฟันเลย แล้วเราจะจี้ ต่อไป งานบอสบอกไป มันแน่นๆได้ไหม อันนี้ผู้ช่วยช่างนะครับ <laughs> มาสั่นมาสั่น เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือเราแตะโคมมันก็จะทำการ ดับทันที สตาร์ทไหม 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 ตอนนี้ยังไม่ดับสวิตช์เนี่ย ตัวนี้ off run โอเค นี่ครับต่อผ่านสวิตช์ มีแค่นี้นะครับเห็นต่อไประบบไฟชาร์จระบบไฟชาร์จ ไฟชาร์จเราจะใช้เราเช็คก่อนว่าไฟที่มันขึ้นมามี
ไอสวิต
ไฟอะไรบ้าง
คือเขาจะ
ไฟอะไรบ้าง สวิตช์มันหลุด
นะ
ใส่เอานั่นบ่
อะไรครับ
หรือเขาออกกดใส่เขากดออกมาใส่ไหมนะ
ครับ ผมเจเป็นอย่างผมจะสุดเจนั่น
มันหลุด ทีนี้เราจะเช็คไฟที่มันมาเอาสตาร์ทให้หน่อย เส้นสีขาวสีเหลืองจะมีไฟนะครับ มีไฟ มีไฟ แล้วเราจะเอาไปแปลงกระแสนะครับแปลงกระแส นะครับ แล้วเราจะไปแปลงกระแส ให้มันเป็นกระแสไฟตรงเหลืองก็เข้าเหลืองไปนะ เหลืองเข้าเหลืองไป ปั๊บ นะครับขาวก็เอาเข้าขาวไป ปั๊บ หลังจากนั้นเราก็ สตาร์ทแล้วเรามาเช็คกันว่าไฟ สายสีแดงมันจะออกไหมแต่อันดับแรกก็คือเราอยาก ให้ยึดนะครับตัวนี้เข้าลบตัวนี้เข้าบวกเลย ใช่ไหมเราก็ยึดโครง
ครับ
นะครับตัวลบนี้เราก็ขันลงกาวอีกครั้งหนึ่ง ไฟมันก็จะมาเอาเราเช็คว่าไฟออกไหมเอาเช็คไฟออกก่อน ไฟชาร์จไฟแดงครับไฟแดง ไฟแดงนะครับ ไฟนะ ระบบไฟชาร์จแรงนะ ตัวนี้ก็เข้าขั้วบวกเลย นะครับตัวนี้เข้าขั้วลบ ตัวนี้ก็ยึดลงกาว แต่เวลาลงกาวป้องกันหลอดไฟขาดนะครับหลอดไฟขาดแล้วก็ ยังไงก็คือเรา อย่าลืมนะครับแตะอย่างนี้ลงกาวด้วย นะครับจิ้มต่อเข้าที่ขั้ว ลบแบตเตอรี่ลงกาวด้วย แล้วเราจะเจาะไฟไปใช้2เส้นนี้ครับสีขาวหรือสีเหลืองก็ได้ นะครับเอาไฟไปใช้เอาไปเลี้ยงไฟหน้ากับไฟท้าย นะครับเส้นนี้ก็ไปใส่ ตอนนี้พุ่มพวงออกมาให้เรียบร้อย เนี่ยเสร็จแล้วแล้วเราก็ค่อยมาปอกสายไหนจะเอาไปใช้แล้วก็ไล่มาเก็บรถมันจะสะอาดขึ้น นะครับก็จะความเร็วความแรงมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันสะอาด นะครับไฟไม่ลุกรุนแรงไม่เสี่ยงต่อการที่ไฟจะรั่วไปไหน นะครับวิ่งสมบูรณ์กว่ากันเห็นไหมรถแข่งเขาเดินไฟเขาไม่ให้รถ มันก็จะมาเต็มกว่าเดิมไม่สะดุดนะครับ อันนี้ก็รีวิวเรื่องของ ต่อระบบไฟ Honda Nova เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณครับ โอเคครับ